SDGs เนี่ยหรือเกณฑ์พัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยนะครับ โลกได้ช่วยกันปั้นขึ้นมา เพื่อเป็นนโยบายร่วมกันทุกประเทศ และวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเป้า 16 เกี่ยวกับเรื่องสิทธิชน สันติภาพ เกี่ยวกับการเข้าถึงกระบวนการความยุติธรรมและ inclusion การมีส่วนร่วม การรวมร่วมร่วมรวม ร่วมกันนะครับ เราคุยกัน ปัจจุบันสู่อนาคตครับ อาจจะมองง่ายๆว่า ขึ้นกระไดเป็น stepping stones ด้วยกันนะครับ ในการเรียนรู้การกระทำร่วมกันใน 3 ขั้น ครับ ขั้นที่ 1 เรามาจากไหน ที่มาครับ ขั้นที่ 2 เราอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของเรา และขั้นที่ 3 นะครับ เรากำลังจะไปไหน ที่ไปของเราสู่อนาคตครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากวันนี้ก็คือการเชื่อมโยงกับ ประชาธิปไตย สันติภาพ และสิทธิชนด้วยกันครับ นี่คือเป้า 16 ที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงประเด็นนี้ท่านที่เคารพอาจจะถามว่าแล้ว เรามาจากไหนเนี่ยเรามีหลักฐานอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้ คุยที่ไหนก็ต้องพูดถึง evidence based หลักฐานมีอะไรบ้างในการประเมินนะครับ ผมมีฝากไว้ 2-3 อย่างที่ท่านเคาะเข้าไปดูได้เลยในอินเทอร์เน็ตนะครับ คือข้อ 1 รายงานของประเทศไทยล่าสุดเกี่ยวกับ SDGs ที่เพิ่งส่งไปสหประชาชาติ2 เดือนนี้เอง ปี 2021 ประเทศไทยประเมินตนเองยังไง คำตอบก็คือประเมินแล้วเสนอต่อสหประชาชาติก็ตอบคือเรามียุทธศาสตร์ 20 ปี เรามีแผนพัฒนา ตอนนี้ก็แผนพัฒนาของรัฐเราก็ฉบับที่ 12 อายุ 4-5 ปีกำลังจะข้ามไปฉบับที่ 13 เป็นต้น แล้วเราก็บอกว่าเราก็ทำได้ดีขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะพัฒนาอย่างนี้นะครับ นี่คือ evidence อันหนึ่งนะครับ หลักฐานของประเทศเรา หลักฐานที่ 2 คือ UN เนี่ยสหประชาชาตินะครับ โดยเฉพาะในภูมิภาคเราก็คือ ESCAP ประเมินความก้าวหน้าทุกปีเกี่ยวกับภูมิภาคของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งตัวเลขมีทั้งคำเสนอแนะ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เคารพเข้าไปดูได้เลยนะครับในเว็บคือ UNESCAP รายงานประจำปีเกี่ยวกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งคลุมถึง เราด้วยประเทศไทยนะครับอันที่ 3 คือมีรายงานล่าสุดที่มาจาก Cambridge เกี่ยวกับ SDGs ด้วยที่ท่านก็เข้าไปดูได้ในเว็บนะครับ แต่รายงานนี้ไม่ได้พูดถึง SDG 16 ในเรื่องสิทธิชน ประชาธิปไตยหรือสันติภาพนักจะไปพูดเรื่องอื่นเรื่อง fiscal เรื่องภาษีเรื่องงบเรื่องความช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูหลักฐานเนี่ย evidence base เนี่ยโดยเฉพาะจากสองสามอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับคือไทยว่ายังไงและโลกว่ายังไง จากหลักฐานที่มาเนี่ยก้าวแรกเนี่ยนะครับเกี่ยวกับ SDG 16 12 ตัวที่พูดถึงเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เรามาถึงไหนแล้ว ที่เป็นขั้นที่สอง ที่กำลังจะพูดครับ ขั้นที่สองเนี่ย16 เกณฑ์ 16เนี่ยนะครับ ตอบได้ว่าประเทศไทยก็ทำได้ดีในหลายส่วน นะครับ ที่ชัดมากเลยเนี่ยผมว่าการจดทะเบียนเกิดเด็กเนี่ย เกือบจะ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไทยหรือไม่ไทยที่เกิดบนดินแดนไทยเนี่ยเราทำได้ดีมากเลย อันนี้ก็เกี่ยวกับถ้านักกฎหมายสนใจก็พรบทะเบียนราษฎร์ที่เอื้อเฟื้อก็ต้องชม เรามีพรบ เท่าเทียมทางเพศ ที่รับการชื่นชม นะครับแล้วก็เป็นพรบที่เก๋มากนะฮะไม่ใช่ห้ามเลือกปฏิบัติทั่วๆไปในเรื่องเพศทั่วๆไปอย่างเดียวระหว่างชายหญิงนะฮะ การแสดงออกทางเพศเนี่ยก็คือกึ่งเพศสภาพเนี่ยก็ได้รับการคุ้มครองปกป้อง ก็คืออะไรก็คือ LGBTI นั่นเองไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะกลุ่มข้ามเพศก็ได้รับการคุ้มครองปกป้องจากพรบนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสองสามอย่างเนี่ยเราทำได้ดีนะครับโดยมีข้อฝากคิดใน บันไดที่สอง ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือว่า แล้วที่เป็นข้อท้าทายมีอะไรบ้าง นะครับที่เป็นข้อท้าทายมีอะไรบ้าง ในบันไดที่สองที่เรามาถึงเนี่ยตอนนี้นะครับ ก็คงจะตอบได้สองสามอย่างนะครับ ดังต่อไปนี้ก็คือข้อหนึ่งกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยยังมีโอเวอร์โหลดมีคนที่อยู่ในคุกมากเกินไป นะครับ เขามีเกณฑ์ในเกณฑ์ 16 ในที่จะพยายามลด คนที่อยู่ในคุก โดยเฉพาะที่เขาเรียกว่า unsentenced prisoners unsentenced detainees ก็คือคนที่รอขึ้นศาล pre-trial นั่นเอง ถ้าเราดูสภาพของคนที่ถูกกักตัวในประเทศไทยตอนนี้นะครับ มีประมาณ 300,000 กว่าคน รวมทั้งจำนวนหนึ่งในที่รอขึ้นศาล เราก็ต้องสันนิษฐานว่าเขาบริสุทธิ์จนกว่าพิสูจน์เป็นอย่างอื่น แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงนิดหนึ่งที่ฝากคิดก็คือว่า ประเทศไทยในอาเซียนเนี่ยมีคนที่อยู่ในคุกมากที่สุด 300,000 กว่าคน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อฝากคิด นะครับว่าเราจะต้องพยายาม ปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะเนี่ยในเรื่องราชทัณฑ์และอื่นๆให้ดีขึ้น อีกประเด็นที่น่าเป็นห่วงนิดหนึ่งที่ท้าทายคือ ความรุนแรงที่ยังไม่หมดไปในหลายส่วนสหประชาชาติเริ่มเก็บสถิติแล้วของ การทรมาน การอุ้มหาย การที่ attack โจมตีผู้ที่พิทักษ์สิทธิ์ human rights defenders นะครับก็ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้มีสถิติออกมาบอกว่า human rights defenders ที่เป็นผู้หญิงอะเป็นร้อยคนถูกฟ้อง เมื่อเขาเรียกร้องสิทธิ์แทนคนที่ถูกกระทบเป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นห่วงที่ว่า กระทบ นะครับในเรื่องการไม่เอื้อ นะครับ ในการกระทำเช่นทรมานและอื่นๆ แล้วก็ การ attack พวกที่เป็น human rights defenders ด้วยนะครับ และอันหนึ่งที่เราเป็นห่วงในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ ธุรกิจด้วยนะครับ ก็คือว่าการฟ้องร้องผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อปิดปากเขา และอันนี้เรามีศัพท์เก๋มากเลยนะครับ ภาษาอังกฤษเราบอกเป็น SLAPP มันก็ตบหน้าเนี่ยนะฮะ strategic litigation against public participation คือการฟ้องเพื่อปิดปากเขา เอาง่ายๆนะฮะฟ้องร้องตามยุทธศาสตร์เพื่อกันไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมนั่นเอง น่าเป็นห่วงสำหรับประเทศไทย นะครับ ประเด็นที่ 3 คือ ใน narrative หรือการที่เราพยายามสร้างประวัติศาสตร์ไปสู่ประชาธิปไตยของเราเรามีปัญหา ขึ้นขึ้นลงลง นะครับ รัฐประหารก็บ่อย นะครับ แม้แต่รัฐธรรมนูญล่าสุดก็มาจากรัฐประหาร แต่บางส่วนของรัฐธรรมนูญล่าสุดก็ quite good นะฮะ อย่างเช่นตอนนี้ศาลก็เริ่มใช้มาตรา 26 ของรัฐธรรมนูญเราเพื่อ ลบการกระทำที่ไม่ควรของรัฐ มาตรา 26 คืออะไรก็บอกว่ารัฐเนี่ยถ้าจะมีกฎหมายเนี่ยใช้กฎหมายต้องสมเหตุสมผล ต้องเป็นสัดเป็นส่วนกับภัยที่รัฐอ้าง ศาลก็เอาเนี้ยมา ตั้งกรอบในการใช้กฎหมายให้เป็นคุณ ถึงแม้เราทำได้ดีในบางส่วน นะครับ เช่น สาธารณสุข 30 บาท ทุกคนก็ทราบบัตรทองบัตรอะไรนะฮะ แต่ที่เราติดขัดมาเนี่ยในเรื่องประชาธิปไตยคือสิทธิ์ในการแสดงออก สิทธิ์ในการรวมกลุ่ม ซึ่งทุกวันนี้เรายังเห็นอยู่นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นที่ปะทะกันระหว่างเด็กๆ ที่ดินแดงในปัจจุบันเนี่ย วันก่อนผมเพิ่งดูสถิติของการประท้วงในประเทศไทยในช่วงที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ NGO เขาเก็บมา มีคนรวมกลุ่มประท้วงในเกือบ 2,000 หน ในช่วงปีที่ผ่าน 1,800 หนเท่าที่จำสถิติได้ แต่การแสดงออกที่เคารพต่อกันและกัน นะครับ คือรับว่าแสดงออกได้รวมกลุ่มได้ แต่มีขอบเขตบ้างนะครับ โดยไม่ violent ไม่ รุนแรงเนี่ยมีประเด็นซึ่งยังค้างอยู่มาก ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องประชาธิปไตยทั้งปวงของเรา นะครับนี่คือประเด็นที่ 3 ที่ฝากไว้ในเรื่อง ที่อยู่ที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันในเรื่องสิทธิเสรีภาพที่เกี่ยวกับประชาธิปไตย ประเด็นที่ 4 ที่ฝากไว้ช่วงนี้ก็คือหนีไม่พ้นเรื่องโควิดใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ย medical care ของเราเนี่ยนะครับดีในอดีต 30 บาท แต่โควิดเนี่ย ท้าทายมากใช่ไหมครับในเรื่องการเข้าโรงพยาบาลและอื่นๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้ในการฟื้นฟูเนี่ยคิดว่าเราคงต้องตอบว่าในอนาคตเราอยากจะนำไปสู่ที่เขาเรียกว่า social protection คือมาตรการฟื้นฟูที่ครบวงจร income รายได้ health ใช่และอื่นๆนะครับ reskill ฝึกใหม่หากิจกรรมใหม่ในการฟื้นฟู และหลักประกันสำหรับกลุ่มที่เปราะบาง ศัพท์รวมในปัจจุบันเราจะใช้คำว่า social protection measures ซึ่งอันนี้เนี่ยเชิญชวนมากเลยให้มีกุศโลบายของรัฐที่ตอบสนองสู่อนาคต และผมว่าสำหรับมหาวิทยาลัยเราก็มีสถิติเหมือนกันนะครับจากเด็กๆอ่ะในหลายแหล่งก็คือว่าประมาณเศษ1/3ของเด็กๆที่เรียนออนไลน์เนี่ยก็มีประเด็นเหมือนกันในเรื่องจิตใจ คือ การเอื้อบำบัดทางจิตใจในการเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ย มันมีประเด็นที่ขึ้นมา ดิจิทัลโดยมี sense of humanity ทำยังไงกันโดยเฉพาะไม่ลืม psychology ของเด็กด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะก้าวไปสู่ step ที่ 3 ด้วยการสู่อนาคตมีอะไรฝากคิดบ้าง ใน ยุคนี้ post covid automation artificial intelligence และ algorithms robot AI algorithms data ยุค data นะครับ ข้อมูลทางดิจิทัลทั้งหลายต้องเตรียมสภาพของการเป็นมนุษย์ยังไงเนี่ยสำหรับมหาวิทยาลัย และกระบวนการศึกษา ทั่วไปก็คงต้องตอบ 4-5 อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เป็นขั้นที่ 2แต่ตอนนี้เราพูดถึงขั้นที่ 3 ใช่ไหมครับคือ 1นะครับ administration of justice กระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องพยายาม เอื้อและลดคนที่ถูกจำคุกอยู่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเกณฑ์อันที่ชัดมากจาก SDG 16 unsentenced prisoners ต้องปล่อยออกไปโดยใช้วิธีอื่น ไม่ใช่ไปกักอยู่โดยเฉพาะหญิงหรือเด็กเป็นต้น 2. ความรุนแรงเช่น การอุ้มหายทรมาน หรือการมิควรอื่นๆเช่น SLAPP เป็นต้น นะครับ ตอนนี้เรามีพรบที่รออยู่ก็คือพรบห้ามทรมานและการห้ามอุ้มหายขอเชียร์นะครับอยู่ในสภา รัฐช่วยกันหน่อยให้ผ่านเพื่อตั้งเป็นเกณฑ์ห้ามบางอย่างไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมเรา 3. ในเรื่อง ประชาธิปไตยนี่ต้องเปิดพื้นที่ให้ได้ครับ ให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องการแสดงออกในเรื่องการรวมกลุ่มนะครับและการนำไปสู่เต็มใบมากขึ้นกับปัจจุบันที่ยังค้างอยู่จากรัฐประหารในอดีต อันนี้ก็ต้องพูดถึงการเลือกตั้ง ยุคใหม่ในอนาคตด้วยนะครับแล้วอาจจะต้องปฏิรูป แม้แต่รัฐธรรมนูญเองซึ่ง ก็ทราบมันอยู่มาจากไหนฉบับ 20 นะฮะรัฐธรรมนูญของเราเกือบจะมากที่สุดในโลกแล้ว20 ฉบับรัฐธรรมนูญนะครับของเราฝากไว้หน่อยแต่ที่เราต้องการคือเนื้อของการเคารพสิทธิเสรีภาพในกรอบประชาธิปไตยครับ 4. โควิด ขอตอบว่ากุศโลบายในอนาคตต้องเป็น social protection measures ที่พูดแล้วครบวงจรมากขึ้น และไม่ลืมเรื่องไซโคด้วยนะครับ แล้วก็ 5 ก็คือยุค Data Digital ก็ต้องเอื้อโดยมี sense of humanity ด้วย สรุปก็คือบันไดที่เราก้าวไกลไปสู่ด้วยกัน เรียกร้องให้มหาวิทยาลัยและกระบวนการศึกษาทั้งหมดต้องคำนึงถึง sense of universality การที่เรามุ่งสู่หลักที่ดีสากลที่พูดถึงคือสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพทั้งหลาย โดยไม่ลืมปัญญาบทเรียนจากท้องถิ่นคือ sense of locality นะครับ และในยุคนี้เนี่ยเราต้องการความเข้าใจในการมีส่วนร่วม โดยเราไม่อยากจะลืมจิตใจที่เอื้อเฟื้อ สร้างกิจกรรม อย่างเช่น นิติศาสตร์ก็มีจุฬาactivity ทั้งหลายกิจกรรมทั้งหลายนะครับ จุฬาแลบที่ช่วยทางด้าน คนยากคนจนมาขอความช่วยเหลือ หรือผลิตสื่อให้กับคนที่มีปัญหาทางด้านสายตาเป็นต้นหรือสตาร์ทอัพถ้าใครจะมาร่วมในยุคใหม่ นี่คือตัวอย่างเล็กๆ ที่มหาวิทยาลัยทั้งหมดก็มีอยู่แล้ว ค่ายพัฒนาเดิมและการบริการชุมชนที่มีอยู่ ขยายความโดยอย่าลืมว่าดิจิทัลมันก็ทำให้เราห่าง แต่เราไม่น่าจะลืมในเรื่อง empathy factor นะครับ ความเอื้อเฟื้อ ถ้าเป็นอย่างนั้นบันไดอดีต จนปัจจุบันสู่อนาคตก็จะมุ่งสู่ความหวังสำหรับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ร่วมกัน ซึ่งก็จะตอบโจทย์เดิมของ SDG ก็คือ people planet peace partnership and prosperity คน โลก สันติภาพ หุ้นส่วน และความก้าวหน้าของเราร่วมกันครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นมหาวิทยาลัยเราร่วมกันครูนิสิตเจ้าหน้าที่ชุมชนร่วมกัน เป็นพลังที่สร้างความหวัง สู่อนาคตที่ต้องฟื้นฟูด้วยกัน ตามปรัชญาของชาติ Let's recover better together เราฟื้นฟูด้วยกันนะครับ ดีขึ้นกว่าเก่า สู่อนาคตที่โปร่งใสมากยิ่งขึ้นครับ